สวัสดีค่ะ ทุกๆคน ชาวไทยที่อยู่ในประเทศไทยและชาวไทยที่อยู่ต่างประเทศนะคะ สวัสดีกันทั่วหน้าทุกคนเลยนะคะ วันนี้แม่หมอก็จะมาตรวจดูดวงชะตาประจำเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ เรามาดูว่าดวงชะตาในปีใหม่ไทยเนี้ยช่วงสงกรานต์นี้ดวงชะตาเราจะเป็นอย่างไร และสำหรับคลิปนี้ ก็จะตรวจดูดวงชะตาสำหรับ ผู้คนที่เกิดราศีเมษนะคะ ราศีเมษก็คือหมายความว่าผู้ที่เกิดในระหว่างวันที่ สิบหก เมษายน ไปจนถึงวันที่ สิบห้า พฤษภาคมนะคะ คือคนที่เกิด สิบหก เมษาถึง สิบห้า พฤษภานี้อยู่ในช่วงราศีเมษนะคะ อันนี้เราไม่ทายตามลัคนานะ แต่เราจะทาย หมายถึงว่าเราไม่ทายแบบตกฟากตกอะไร แต่เราทายจากไพ่ยิปซีโดยทายจากคนที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก เมษายนถึง สิบห้า พฤษภาคมเท่านั้นนะคะ ทีนี้เรามาดูว่าดวงของชาวราศีเมษในเดือนเมษายนนี้เป็นอย่างไร มาดูสถานการณ์ทั่วไปก่อนนะ ดวงคนราศีเมษภายในเดือนเมษายนนี้ก็รู้สึกว่าจะมีความตึงเครียดอยู่เหมือนกันนะ เครียดคิดมากคิดหลายสิ่งหลายอย่าง คิดทวินหาอย่างนั้น คิดทวินหาคนนั้น คิดทวินหาคนนี้ อยากจะพบเจอ อยากจะเจอกับคนที่รักที่ห่างไกลที่จากกันไปที่อยู่แดนไกล คิดได้แต่คิดคิดถึงคิดถึงอย่างนั้นจะนั่งก็คิดจะนอนก็คิดจะกินก็คิด ทีนี้อย่างไรเสียก็ตาม เรามีสมองคิดเราก็คิดไป แต่เรามาดูแล้วดวงชะตาของเรา สิ่งที่เราปรารถนาที่อยากจะพบคนรักที่เราอยากจะพบเราถวิลหานั้นจะเป็นอย่างไร ในด้านแห่งความรักแล้วก็โอเคนะคะ ก็คือคนโดยโดยเฉพาะคนโสดเนี่ย หากยังไม่มีใครมารักมาชอบมาจีบ ก็จะมีคนมารักมาชอบมาจีบเลยภายในเดือนเมษายนนะคะ เฉพาะภายในเดือนเมษาจะมีคนมาจีบ หรือหากใครมีคนรักอยู่แล้ว ความรักนั้นก็จะสานฝันไปสู่แห่งความสำเร็จตามที่วาดหวังเอาไว้นะคะ นี้เรามาดูความรักสำหรับคนเกิดราศีมีนสำหรับคนมีคู่นะคะ รู้สึกว่า คนมีคู่นั้นรู้สึกมันจะในครอบครัวจะวุ่นวายอยู่สักหน่อยนะคะ ดูจะพูดจะจาอะไรกันก็เหมือนมันไม่ค่อยลงเอยลงรอยกันเลย มักติดจะติดขัดขัดแย้งกันอยู่นั่นแหละนะคะ ขัดแย้งถกเถียงกัน ก็คือหมายถึงว่าความคิดความอ่านมันสวนทางกัน เอาเป็นว่าคนในครอบครัวระยะความสัมพันธ์ยังไม่ราบรื่นดีสักเท่าไหร่ แต่แล้วสุดท้าย ครอบครัวมันก็ยังดีมั่นคงอยู่นะคะ ถึงแม้จะความคิดความเห็นต่างกันไปบ้าง แต่ว่าสุดท้ายมันก็รักใคร่กันดี มีความผูกสัมพันธ์กันดี รักใคร่กันเหนียวแน่นดีมากเลยในเดือนเมษายนนี้ และในเดือนเมษายนนี้ ก็จะมีเป็นช่วงเดือนสงกรานต์ ก็ในครอบครัวก็จะได้มารวมกัน มารวมกันผู้หลักผู้ใหญ่ผู้เฒ่าผู้แก่ลูกหลานก็มารวมกันมารดน้ำดำหัวกันให้มีความสุขกันเลย นะคะ ไอ้ส่วนขัดแย้งก็ขัดแย้งขัดแย้งแล้วก็ทิ้งมันไป มันก็จะจบไปแล้วก็จะมา สนุกสนานกันในเดือน ในช่วงสงกรานต์แต่ไม่รู้ว่าปีนี้มันจะมีสงกรานต์ หรือไม่ยังไงนะดิฉันก็ไม่รู้ แต่ว่าอย่างไรก็ตามมีหรือไม่มีก็ตามเราเป็น ครอบครัวที่อบอุ่นเราลูกเต้าลูกหลานก็มารดน้ำดำหัวให้กับผู้หลักผู้ใหญ่ก็จะเกิดความรักความอบอุ่นสดชื่นขึ้นมาได้นะในเดือนเมษายนนี้ ที่เรามาดูด้านการงานสำหรับคนเกิดราศีเมษ ในเดือนเมษายนนี้ ด้านธุรกิจการงานดีมากเลย จะเป็นผู้นำระดับไหนก็ตามแต่ถือว่าในเดือนนี้บริหารงานได้ดีมากเลย ผู้บริหารระดับสูงระดับกลางระดับต่ำก็จัดสรรการงานได้ลงตัวได้ดีนะ ก็ไม่มีปัญหาอะไรก็ไปได้ด้วยดีเลย การเงินก็ถือว่าไม่ได้ ไม่ได้มีมากมายก่ายกองอะไร แต่ว่าการเงินก็โอเค ก็ไม่ได้ติดขัดขัดสนอะไรไปเรื่อยๆ อยู่ดีกินดี อิ่มหนำสำราญดีนะจากใช้คล่องมือดีอยู่นะคะ ที่มาดูด้านเคราะห์ ในเดือนเมษายนนี้ช่วงนี้ก็ยังเป็นช่วงที่มีโรคร้ายแรงระบาดเข้ามาอยู่ คือโรคโควิด สิบเก้า แต่ว่าอย่างไรก็เสีย คนที่เกิดเม ราศีเมษนี้ในเดือนเมษายนนี้ ก็ถือว่าโชคดีนะคะ ยังไม่มีโรคภัยร้ายแรงอะไรเข้ามา ให้เราได้เป็นทุกข์นะคะ ก็ไม่ต้องคิดมากนะคะ หากแม้ว่าเรามีอาการอะไรซึ่งมันผิดปกติก็รีบไปหาหมอแล้วกันนะคะ และอีกในหนึ่ง คนที่เกิดราศีเมษในเดือนเมษายนนี้ ดวงจะโดดเด่นเรื่องการเดินทาง เหมือนชีพจรลงเท้าเลยนะคะ มีเรื่องที่จะต้องเดินทางไปนั่น เดินทางไปนี่นะ เดินทางไปทางใกล้ทางไกล เหมือนชีพจรรองเท้าเลยแหละนะคะ ทีนี้คนเกิดในราศีมีนในเดือนเมษายนนี้ หากใคร ที่ยัง ป่วยหรือยังไม่ ยังป่วยไม่สบายอยู่ หรือว่าใครปรารถนาสิ่งอะไรก็แล้วแต่ สิ่งหนึ่งที่ ชาวราศีเมษทำแล้วจะประสบความสำเร็จนั่นก็คือ การทำบุญการขอพรพระนะคะ ต้องเน้นการทำบุญและการสวดมนต์การขอพรพระ สิ่งที่เราปรารถนาเรื่องอะไรก็แล้วแต่ที่เราปรารถนา ขอให้เราทำบุญอธิษฐานขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วเราจะประสบความสำเร็จจะได้ในสิ่งที่เราปรารถนาอันนี้จริงแท้แน่นอนนะคะ อย่าลืมหากใครปรารถนาอะไร อย่างยิ่ง อย่างมากๆต้องไปพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะจะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ไหนก็ได้ที่ ที่ท่าน บูชาที่ท่านเคารพอะไรอย่างนี้นะคะไปได้หมดเลยก็เป็นว่าดวงคนราศีเมษในเดือนเมษายนนี้ สิ่งหนึ่งที่จะได้สัมผัสที่ประสบความสำเร็จดีในสิ่งที่หวังก็คือ การขอพร สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ใครเป็นคนศาสนาอะไร ก็ขอพรกับ ศาสนานั้น แล้วท่านก็จะมีความสุขมีความร่มเย็นสมหวังสมปรารถนาทุกเรื่องทุกอย่างทุกประการหรือใครอยากจะบนบานศาลกล่าวอะไร ก็ประสบความสำเร็จนะคะอันนี้เน้นด้านการทำบุญเลยคนที่เกิดราศีเมษนะคะภายในเดือนเมษาเนี่ย ช่วงนี้สงกรานต์มีการไป รดน้ำดำหัวอะไรก็ไปไหว้พระขอพรพระกันไปเป็นครอบครัวไปมีคนรักก็ไปไปทำบุญถ่ายไว้เทียนคู่อะไรเงี้ยก็ประสบความสำเร็จได้ดีเลยนะคะ เอาเป็นว่าสรุปแล้ว นะคะ สำหรับคนที่เกิดราศีมีนคือคนที่เกิดตั้งแต่วันที่สิบหกเมษายนถึงสิบห้าพฤษภา ดวงเดือนเมประจำเดือนเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบสามนี้ โดยภาพรวมแล้วดีมากเลยยิ้มได้เลยนะคะยิ้มต้อนรับปีใหม่ไทย แล้วก็มาสาดน้ำใส่กันอย่างมีความสุขเลยสาดน้ำในครอบครัวเรานี่แหละไม่ต้องไปไกลไปไหนไปไกลหรอกเพราะตอนนี้มันมีโรคระบาดอยู่ ทำกันให้อบอุ่นในครอบครัวก็อุ่นมีความสุขมากที่สุดและก็ปลอดภัยที่สุดนะคะ และท้ายนี้ก็ขอให้ชาวราศี เมษทุกๆคน พ้นจากทุกข์จากโศกจากโรคจากภัยพ้นจากสรรพเคราะห์เสนียดจังไรทั้งหลายนะคะขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองดูแลทุกคนให้ปลอดภัย และก่อนจากกันวันนี้ ได้ช่วยช่วยแม่หมอนะคะให้มีพลังใจด้วยกด ซับสไครบ์ กดติดตามกดไลค์ให้แม่หมอได้มีกำลังใจนะคะที่จะได้มา ทำคลิปต่อๆไปมาพูดให้กันฟังมาพูดสู่กันฟังในเรื่องราวต่างๆแม่หมอเป็นหมอดูมา ยี่สิบ กว่าปีแล้วส่วนมากแล้วปกติก็ดูที่บ้านนี่แหละไม่ได้ไปดูที่ไหนหรอกและครั้งนี้ครั้งแรกที่มาทำ ลงดูใน YouTube ก็ขอให้ทุกท่านนะคะ หากใครสนใจอยากจะดูส่วนตัวมันจะฉมังมากเพราะเราดูจากไพ่ยิปซีนะเราดูจากไพ่ยิปซีนี้เวลาเราตรวจดูดวงเราจะใช้จิตเป็นสมาธิในการเลือกดูตัวต่อตัวพึ่งพาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ดลจิตดลใจเลือกไพ่ที่เป็นจริง จะฉมังยิ่งนัก ถ้าใครสนใจ อยากดูส่วนตัว แม่หมอจะลงเบอร์โทรศัพท์ไว้ข้างล่างนี้นะคะ แล้วก็โทรมาเปิดทุกวันช่วงบ่ายไปหาดึกนะคะ บ๊ายบายขอให้โชคดีทุกคนค่ะ